ท้องฟ้าเหนือเซี่ยงไฮ้สงบลงหลังการต่อสู้ แต่ในวัดลับกลางหุบเขาหางซานบรรยากาศกลับหนักอึ้งกวินมองเพื่อนร่วมทีมลู่หานที่นั่งนิ่งอยู่กลางลานหินแสงเทียนริบหรี่ขับเน้นแววตาที่ว่างเปล่าของเขา เขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อวาน เหมือนกำลังหนีบางสิ่ง อายามิกระซิบครูหยงที่นั่งจิบชาอยู่ใกล้ๆตอบด้วยเสียงเรียบ เพราะเงาของอดีตเริ่มเรียกหาเขาแล้ว คืนนั้น ลู่หานฝันร้าย เขาเห็นภาพห้องทดลองใต้ดินอันเย็นเยียบ แสงไฟสีฟ้าส่องให้เห็นทารกมากมายในหลอดแก้ว เสียงชายชราคนหนึ่งดังก้องในหัว เจ้าคือผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดของโครงการจันทรา เขามองเห็นตัวเองในหลอดแก้วขนาดใหญ่ บนผิวแก้วนั้นมีตราสัญลักษณ์ของหมื่นราตรี ส่องสว่างลู่หานสะดุ้ง ตื่นเหงื่อท่วมกาย รอยแผลเป็นบนไหล่ของเขาเรืองแสงสีเงินจางๆในความมืด รุ่งเช้าที่ลานหิน ลู่หานเรียกกวินมาพบ ข้ามีความจริงที่ต้องบอก เขาเริ่มเล่าว่าตนไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นร่างทดลองที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นภาชนะของเสือขาว โดยองค์กรหมื่นราตรี กวินส่ายหน้าอย่างไม่เชื่อ แต่ลู่หานก็ดึงแขนเสื้อขึ้น เผยให้เห็นรอยสัญลักษณ์ ดวงจันทร์สีขาว ตราแห่งหมื่นราตรี ทุกครั้งที่ดวงจันทร์เต็ม วงอเสียงของพวกมันจะเรียกข้าให้กลับไป ทันใดนั้นเสียงแตรโบราณก็ดังขึ้นจากป่าทึบ พริบตานั้นเอง หน่วยจันทราเงินของหมื่นราตรีก็ปรากฏกายขึ้น พวกมันเคลื่อนไหวรวดเร็วดุจเสือร้ายในชุดเกราะสีเงิน ทีมผู้พิทักษ์เข้าปะทะทันที กลางป่าหิมะแห่งหางซาน ลู่หานต่อสู้กับหัวหน้าหน่วยอย่างดุเดือด ชายสวมหน้ากากโลหะ เรียกเขาว่า พี่ชาย และเปิดเผยว่าตนคือ รุ่นทดลองที่ 02 เราเกิดจากเลือดเดียวกัน เจ้าจะหนีสายเลือดนี้ไปได้อย่างไร ข้าไม่ได้เกิดมาเพื่อรับใช้ความมืด แต่เพื่อเลือกทางของตนเอง ลู่หานตะโกนกลับทั้งน้ำตา เขาปลดปล่อยพลังเสือขาวเต็มรูปแบบ แสงสีเงินระเบิด ออกจากร่างเสียงคำรามของพยัคฆ์สะเทือนไปทั่วป่า พลังสุดท้ายของเขากระแทกใส่ร่างหัวหน้าหน่วย จนหน้ากากโลหะแตกออก เผยให้เห็นใบหน้าที่เหมือนกับเขาในวัยเด็ก ในที่สุด เจ้าก็เลือกแสงสีนะ พี่ชาย นั่นคือคำพูดสุดท้ายก่อนที่ร่างนั้นจะสลายไปในสายลม หลังการต่อสู้ลู่หานคุกเข่า ลงกลางหิมะกวินเข้าไปพยุง แต่เขาผลักออกเบาๆ อย่าเข้าใกล้ข้า เลือดของข้ายังเป็นของพวกมัน อายามิเดินเข้ามาวางมือบนไหล่เขา ไม่ว่าจะเป็นเลือดของใครเจ้าก็คือเพื่อนของเรา ท้องฟ้าเปิดออกเผยให้เห็นดวงจันทร์เต็มดวง ส่องแสงสีเงินจับจ้องมาที่พวกเขา ในแววตาของลู่หานเงาของสัญลักษณ์หมื่นราตรีก็ปรากฏขึ้น แวบหนึ่ง ดีมาก เสือขาวที่ข้าเฝ้ารอได้เริ่มตื่นแล้ว เสียงของเจ้าสุริยันดังขึ้นในความมืด